จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด และก็กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นมะลิ แล้วก็กลิ่นใบเตยผสมกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับคนที่เขาอยู่เบื้องหลังที่มาความอร่อยของข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณประเวศค่ะ
สวัสดีครับ
คือป๊อบอยากทราบว่าโครงการนี้ค่ะคือชื่อโครงการอะไรคะแล้วเริ่มทำมากี่ปีแล้วคะ
โครงการปัจจุบันนี้ก็คือโครงการนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ และเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อพัฒนาการปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพอย่างยั่งยืน โครงการนี้เริ่มทำมาแล้วประมาณ ห้า ปีนะครับ มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการประมาณ ยี่สิบ ราย พื้นที่ สองร้อย ไร่ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ แต่ก็มีปัญหาว่าลูกค้าที่รับประทานข้าวหอมมะลิช่วงกลางๆปีปลายปีนี่เขาจะบ่นมานิดนึงว่าข้าวหอมมะลิของเรานี่ความหอมลดน้อยลงไม่เหมือนข้าวต้นฤดู แต่ก่อนสมัยคุณพ่อคุณแม่เราผลิตข้าวหอมมะลินี่ใช้ปุ๋ยคอกก็เลยทำให้แต่ก่อนข้าวหอม แต่ปัจจุบันนี้เราใช้ปุ๋ยเคมีก็เลยทำให้ความหอมของข้าวนี่ลดลงครับก็เลยมีแนวความคิดว่าข้าวเราจะทำยังไงให้มันคงความหอมไว้ตลอดปี สหกรณ์ก็เลยร่วมกับสำนักงานนวัตกรรม หรือที่เรียกว่า เอ็น ไอ เอ ของกระทรวงวิทยาศาสตร์
ค่ะ
มาทำวิจัยเกี่ยวกับการผลิตข้าวให้มีคุณภาพ จากผลการวิจัยก็คือมีนวัตกรรมใหม่เข้ามาช่วย อย่างสารกระตุ้นความหอมมาฉีดช่วงข้าวกำลังตั้งท้อง ช่วงข้าวกำลังออกรวง ก็จะทำให้ความหอมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สหกรณ์ก็จะจัดอบรมให้สมาชิกคัดเลือกเมล็ดพันธุ์การเตรียมแปลงปลูกให้พร้อมสำหรับการผลิตข้าวนาปี แล้วก็มีเครื่องจักรกลการเกษตรมาช่วยทุ่นแรง มีความรู้เกี่ยวกับการผลิตข้าวให้มีคุณภาพ
สิ่งที่คุณประเวศได้จากการทำโครงการนี้คืออะไรคะ
เกษตรกรก็จะได้องค์ความรู้ในการทำนาแบบสมัยใหม่ นวัตกรรมใหม่ มีรายได้เพิ่มขึ้น สุขภาพไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีที่เขาเคยใช้มา ก็จะได้ข้าวหอมมะลิคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด และก็ผู้บริโภคเป็นอาหารของคนไทยทั่วโลกครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้าทำนากันมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสามสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้นานมากเลย แล้วทำไมอยู่ๆถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการที่สหกรณ์จัดขึ้นคะ
ตอนที่เราเริ่มเริ่มทำนานะครับข้าวของเราคุณภาพจะดีทีนี้มาหลังๆก็เรื่องของสารเคมีพวกอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้ข้าวของเรานั้นคุณภาพต่ำลงต่ำลงพอดีทางสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยมีโครงการก็เลยสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าร่วมโครงการได้สารชีวพันธุ์นะครับไปฉีดพ่นแล้วก็ข้าวเราก็จะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครอบครัวเราได้อยู่กับธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ค่ะ
คุณภาพของเราก็จะดีขึ้น
ถือว่าโครงการนี้เป็นทางเลือกที่ข้าวของเรานั้นจะกลับมาดีและก็สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเป็นที่หนึ่งในโลกนะครับเป็นข้าวที่มีคุณภาพ
อร่อย
หอมยาวขาวนุ่มค่ะหุงแล้วจะมีความหอมกินกับอะไรก็อร่อย
สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจะเป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดไหม แต่จากการที่ได้พูดคุยไปเมื่อกี้เราได้เห็นถึงความน่ารักและความเอาใจใส่ของสหกรณ์และคุณลุงคุณป้าเอง ที่เขาตั้งใจให้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยออกมาเป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดและอร่อยที่สุดให้คนไทยได้กินกัน